สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โดยในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดลองนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็ตามนี้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์การทดลองในวันนี้ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ พร้อมกับชุดตะเกียงนะคะ เทียนค่ะ ไฟแช็ก แล้วก็อันนี้เป็นฟอยล์นะคะ คุณครูเลือกใช้ฟอยล์เนื่องจากไม่มี ถ้วยโลหะ หรือว่ากระป๋องโลหะนะคะ ก็สามารถใช้ฟอยล์ตัวนี้นะคะ แทนได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ จุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ อ่า ใส่เข้าไปนะคะ นำฟอยล์ของเราค่ะ หรือว่าถ้ามีกระป๋องโลหะก็ใช้เป็นกระป๋องโลหะนะคะ วางลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำเทียนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเทียนตรงนี้นะคะ มีลักษณะเป็นแท่งนะคะ ยาวนะคะ เป็นทรงกระบอกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ลงไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาสังเกตเมื่อเขาได้รับความร้อนกันนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ อ่า เราก็จะเริ่มสังเกตเห็น ว่าเทียนเนี่ย เริ่มละลายใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างไปแล้วนะคะ ในการทดลองนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ย ได้ สังเกตแล้วก็อธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เมื่อได้รับความร้อนนะคะ จะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ อ่า เริ่มละลายหมดแล้ว เดี๋ยวคุณครูลองเอาแบบนี้บ้างนะคะ ใส่ลงไป นอกจากเทียนแล้วนะคะ ก็ยังมีวัสดุอื่นๆอีกนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อได้รับความร้อนนะคะ อย่างเช่นอาหารนะคะ หรือว่าพวกพลาสติกนะคะ ไม้ก็เช่นกันนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตาม บ้านของเราเนี่ยอาจจะมีการนำไม้นะคะ มา ให้ความร้อนนะคะ เผาออกมากลายเป็นถ่านนะคะ โดยที่สถานะของเขาเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนไปนะคะ ยังเป็นของแข็งเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับเทียนอันนี้นะคะ เปลี่ยนจากของแข็งนะคะ กลายเป็นของเหลวแล้วนะคะ อ่ะทีนี้ในการทดลองบอกว่าให้เรานะคะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากให้ความร้อนแล้วนะคะอ่ะคุณครูก็จะทำการดับตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ นำออกมาค่ะ ก็เอาอันนี้ครอบลงไป เปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลลงไปในตารางนะคะ อ่านักเรียนจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเทียนของเราเนี่ย เริ่มแข็งแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเปลี่ยนจากสถานะ ของเหลวนะคะ กลายมาเป็นของแข็งแล้วนะคะ ตรงนี้เองนะคะก็จะมีการใช้ประโยชน์ที่เราสังเกตเห็นเวลาวัน เข้าพรรษานะคะ ก็จะมีการ หล่อเทียนใช่ไหมคะ อ่า เป็นรูปร่างลักษณะต่างๆนั่นเองนะคะ อ่าเขาเริ่มมีการเปลี่ยน เป็นสถานะ ของแข็งแล้วนะคะ ตรงนี้เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ที่ยังเป็นของเหลวอยู่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะนำข้อมูลความรู้ที่ได้จากการทดลองนะคะ ไปบันทึกผลลงในแบบฝึกหัดของเรา